เอม ลูกสาวทักษิณส่งของขวัญให้น้องแอบิเกล ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวสำหรับน้องแอบิเกลทายาทคนที่ 3 ของซุปตาสาวชมพู่อารยา และสามีหนุ่มอย่างน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เพราะพี่ชายทั้งสองอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ และป้านาอาตั้งตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แถมยังมีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงของชมพู่ที่ส่งของขวัญมาต้อนรับหลานกันเพียบเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็มีของขวัญจากเอมพินทองทาลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรี อย่างทักษิณชินวัตรด้วย เพราะได้ส่งของมารับขวัญหลานสาวด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือรองเท้าเด็กผู้หญิง จากแบรนด์หรูระดับโลกอย่างกุชชี่นั่นเอง ซึ่งเอมก็ได้เขียนการ์ดมาอวยพรด้วยว่า พี่ชมและพี่น็อตยินดีด้วยนะคะพี่ๆ และ Welcome Baby Abigail to the world and to the lovely family ค่ะ ขอให้พี่ชมและหลานแข็งแรงไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ